สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงหรอยพามาเที่ยวมาทำบุญ วันเดียวเที่ยวเก้าวัดนะครับทำบุญเก้าวัด ตอนนี้อยู่ที่วัดดุลยารามครับจังหวัดสตูลครับ วัดดุลยารามจังหวัดสตูลนะครับ นี่ก็อยู่ที่ในวัดแล้วนะครับตอนนี้เข้ามา อยู่ที่ป้ายต้อนรับนะครับของวัด ดุลยารามเป็นวัดที่ ไม่ธรรมดาหนึ่งวัดนะครับที่สตูลนี้ก็ถือว่า มีวัดมากมายอยู่ในบริเวณอำเภอเมืองสตูล นะครับ ก็นี่คืออีกหนึ่งวัดนะครับที่ลุงหรอยเดินทางมาทำบุญเป็นวัดที่ห้า วัดดุลยารามนะครับ ตอนนี้ทำบุญวันเกิดนะทำตั้งเจ็ดวัน แล้วก็เลือกทำ แก้เคล็ดอีกนะครับนี่แหละก็ตามความเชื่อ นะ ทำแล้วมีความสุขทำสบายใจก็ทำไปนะครับ ทำไม่ได้ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะ ทำบุญแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีพิธีกงพิธีการไม่มีนัดหมาย เพราะเราไปทำบุญเราไม่มีเป้าหมายว่าไปทำบุญใคร เราไปทำบุญที่วัดทำบุญกับพระที่วัด พระองค์ไหนสะดวกเราก็ทำองค์นั้นนะ นะเราไม่ได้เป็นนิมนต์พระให้นั่งรอ หรือไม่เข้าพิธีอะไรมากมายนะครับ เรื่องการทำบุญ ทำแบบไหนก็ได้ ทำแล้วให้สบายใจก็จะได้บุญจะมีความสุข ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับรับส่วนบุญส่วนกุศล โดยทั่วกันทุกท่านเถิด